สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้านตั้มออโต้ช็อปด้วยนะคะ วันนี้เราจะพามาชมชุดแปลงของ m ิ X นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ แปลงได้ตั้งแต่รถ m ิ X 2014 เป็นต้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นสเต็ปไหนไปชมงานกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของชุดแปลง m ิ X 2014 นะคะ รายการเปลี่ยนนะคะก็จะเปลี่ยนตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าไฟหน้ากันชน กระจังสเกิร์ตเพิ่มเติมมานะคะ และก็จะมีขาล็อกปลายกันชนให้นะคะถ้าชุดของ m ิ X ตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นปี 2014 นะคะ ต้องเปลี่ยนชุดสายไฟด้วยนะคะ เป็นของ 1.9 ตัวท็อปเลยนะคะ นี่ให้ดูงานกันเลยนะคะ อันนี้เป็นงานตัวอย่างนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ของรถ m ิ X ตัวเริ่มต้น 2014 นะคะ สามารถสั่งได้นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นสีขาวมุกสีดำสีบรอนซ์นะคะ สามารถสั่งได้หมดเลยนะคะ เราสั่งงานตามออเดอร์นะคะ เพื่อนๆนะ นี่ ให้ดูงานสวยๆจบๆแบบนี้เลยนะคะ อะไหล่แท้ part แท้นะคะ ไฟตัดหมอกก็แท้เหมือนกันนะคะ กระจังหน้าเป็นแท้เบิกใหม่ให้นะคะ สวยๆจบๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวสี Black Version นะคะ นี่แบบนี้เลย นี่สวยๆเลยนะคะ ปิดจบด้วยขาล็อกปลายกันชนนะคะ แล้วก็จะมีชุดสายไฟให้เต็มระบบเลยนะคะ สวยๆหนึ่งชุดนะคะ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ นี่เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ขับ m ิ X อยู่นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว dmax เริ่มต้นนะคะ เป็นตัว All New 2012 นะคะ สามารถสั่งชุดนี้ใส่ได้เลยนะคะอยากจะแปลงหน้าอยากจะอัพหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น m ิ X ปี 2018 19 นะคะ ก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ ชุดตัวอย่างตรงนี้นะคะจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นของ m ิ X 2020 นะคะ เต็มระบบแบบนี้เลยนะ นี่มาพร้อมกับสเกิร์ตหน้านะคะ สีฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ อะไหล่แท้ part แท้นะคะ ระบบสีเป็นสีระบบ 2K นะคะ นี่รอชมผลงานการติดตั้งในคลิปต่อไปได้เลยนะคะ ว่าติดตั้งเข้ากับตัวรถแล้วจะสวยสมบูรณ์แค่ไหนนะคะ นี่ดูงานใกล้ๆแบบนี้เลยนะ นี่เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งงานกับตั้มออโต้ช็อปได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0838947603 ค่ะ สามารถทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะ สวยๆ ฝากผลงานร้านตั้มออโต้ช็อปไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากกดติดตามผลงานของทางร้านตั้มออโต้ช็อปด้วยนะคะ อยากจะสนใจอยากจะแปลงหน้าอัพหน้าตัวสเกิร์ตตัวกันชนอะไหล่ part แท้อีซูซุนะคะ สามารถสั่งกับร้านตั้มออโต้ช็อปได้เลยนะคะ ฝากผลงานของทางร้านตั้มออโต้ช็อปไว้เป็นแนวทางให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามผลงานด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ